จะเรียกว่าฝ่าฝืนกฎหมายชัดเจน
ครับ ครับ
ก็รับผิดไป
ทีนี้ก็บอกว่ามีคนมองไกลไปกว่านั้นนะฮะแลดูว่าตอนนี้เนี่ยดูแล้วน้ำหนักของการที่จะคลี่คลายปัญหานี้นะเก้าสิบแปดศพ สองพัน กว่าบาดเจ็บเนี่ยมันจะไปเข้าสู่ในเรื่องของอีกบทหนึ่งหรือเปล่าที่หลายคนวิเคราะห์กันมากว่าเพื่อที่จะต้อนอดีตผู้นำทั้งสองคนเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาอดีตนายกคุณอภิสิทธิ์นะว่าจะเข้าสู่โหมดของ เข้าสู่กระบวนการของการสู่กระบวนการพิจารณาความนะฮะซึ่งก็จะนำพาไปสู่พรรคเพื่อไทยนั้นก็จะนำพรบปรองดองหรือนิรโทษกรรมเพื่อยื่นข้อเสนอแล้วก็จะมาพบกันครึ่งทางหรือไม่อย่างไร
คือคือผมไม่คิดว่า
ครับ
ในแง่ของตัว อดีตนายกกับอดีตรองนายกเนี่ยครับ
ครับ
ท่านจะมีจนในเดือนพฤษภาคม
อืม
ก็มีการใช้กำลังของเจ้าพนักงาน
ครับ
นะครับก็คือกำลังทหารซึ่งถืออาวุธสงครามเนี่ย
ครับ
เข้ามาใช้ในการที่จะจัดการกับผู้ชุมนุม
ครับ
ผู้เสียชีวิตก็มีจำนวนหนึ่งนะครับที่มีนายทหารอยู่บ้าง
อืม
นะครับแต่เป็นจำนวนน้อย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ชุมนุมรวมทั้งประชาชน ต่างๆที่เสียชีวิตกัน การที่มีผู้เสียชีวิตเช่นนี้นะครับหนึ่ง
ครับ
คนที่เสียชีวิตเหล่านี้ไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
อย่างแน่นอน
นะฮะ
ครับ
มันมีคนที่ทำให้เขาเสียชีวิต
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่มีคนทำให้เขาเสียชีวิตนั้นมันเป็นความผิดเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
อืมครับ
ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรง
ครับ
นะโทษสูงสุดเนี่ยถึงประหารชีวิตเลย
พยายามฆ่านะฮะ
นะถึงประหารชีวิตเลยในกรณีที่เขาไม่เสียชีวิตก็พยายามฆ่า
ครับ ครับ
นะครับอย่างการเอาปืนยิงเนี่ย
อืม
เพราะปืนเป็นอาวุธร้ายแรง
ครับ
นะถ้าไม่ใช่เป็นการยิงตั้งใจถูกหัวนิ้วโป้งเท้าเนี่ยนะ <laughs> จะเล็งไปส่วนใดของร่างกายเนี่ยครับมันก็
ครับ
เขาจะถือว่าอย่างน้อยคุณก็พยายามฆ่าละเพราะคุณเจตนาเนี่ยเจตนาฆ่าอยู่
ฟังดูแล้ว ขออนุญาตนะกระสุน จากจากที่พิสูจน์นะฮะ
ครับ
วิธีกระสุนเนี่ยแลดูว่า หวังผลทั้งหมดเลยนะ
คือที่ถูกยิงเนี่ยนะครับก็เป็นถูกยิงในอวัยวะที่แบบเรียกว่าสำคัญเป็นส่วนใหญ่นะครับ
สำคัญทั้งนั้นครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่นหรือพยายามฆ่าผู้อื่น
ครับ
ความผิดเหล่านี้เนี่ยนะครับในแง่ของกฎหมายในแง่ของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาค
ครับ
ก็ตามที่ทำความผิดเหล่านี้ก็ต้องถูก ดี
อืม
นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ศาลท่านจะต้องพิจารณาพิพากษา ว่าคนคนนั้นเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาได้ทำความผิดอย่างนั้นหรือไม่
ครับ
อันนี้มันเป็นหลักสากลนะครับที่การบังคับใช้กฎหมายต้องเสมอภาค
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นธรรมด้วยเนี่ยอย่างที่สองครับ การเสียชีวิตเหล่านี้เนี่ยนะครับ จำนวนไม่น้อยเลย
อืม
หลักฐานมันก็จะบ่งชี้ ชัดเจน
ครับ
หรือว่าค่อนข้างชัดเจนมาก ว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าพนักงาน
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานที่เขาก็อ้างนะครับ
ครับ
ว่าเขาปฏิบัติตามหน้าที่อยู่
ตามคำสั่งฮะ
นะปฏิบัติตามหน้าที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ
ซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยกฎหมายมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเข้ามาด้วย
ฮะ
ก็คือขั้นตอนการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งจะต้องมีการไต่สวนชันสูตรพลิกศพ
ครับ
นะฮะคือปกติเวลาการตายโดยผิดธรรมชาติเนี่ย
ฮะ
นะไม่ว่า จะเป็นใครทำให้ตายก็ดี
ครับ
นะถูกสัตว์ทำร้ายตายก็ดีอุบัติเหตุตายก็ดีนะสารพัดชนิดเหล่านี้เนี่ย
อืม
จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในกรณีของการกระทำนะครับที่เกิดการตายเนี่ยโดยการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติการตามหน้าที่
ครับ
หรืออยู่ในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงาน
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องขังอยู่ในโรงพัก
ครับ
ปรากฏว่าผู้ต้องขังตาย
ครับ
นะอันนี้ก็ถือว่าตายอยู่ในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงาน
ในใน ถูกควบคุม อ๋อฮะ
ผลเท่ากันครับก็คือต้องมีการชันสูตรพลิกศพ
ครับ
โดยนอกจากพนักงานสอบสวนแล้วมีแพทย์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีพนักงานอัยการ
ครับ
มีพนักงานฝ่ายปกครองเนี่ยตั้งแต่ชั้นระดับปลัดอำเภอขึ้นไป
อืม
มาร่วมชันสูตรพลิกศพ
ครับ
คือไปดูว่าเขาตาย
เกิดจากอะไรสาเหตุ
บาดแผลเป็นอย่างไรอย่างไรด้วยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีการทำรายงานการชันสูตรพลิกศพ
อืม
ส่งสำนวนไปนะครับ
ครับ
อัยการต้องดำเนินการเนี่ยทำสำนวนไปไต่สวนชันสูตรพลิกศพที่ศาล
ครับ
นะฮะโดย ศาลท่านจะไต่สวนโดยเปิดเผยนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบเพราะจากรายงานการชันสูตรจะต้องบอกพยานจะบอกให้ได้ว่าผู้ตายเป็นใคร
ครับ
ตายที่ไหนตายเวลาใดนะเหตุและพฤติการแห่งการตาย
ครับ
นะเรารู้ไหมว่าใครทำให้เขาตายถ้ามีถ้ารู้ก็ต้องบอกไปด้วย
อืม ครับ
ศาลก็จะต้องไต่สวน นะไต่สวนให้ได้ความอย่างนี้ครับว่าใคร ผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนตายเมื่อไร
ครับ ครับ
เหตุและพฤติการแห่งการตายเป็นอย่างไร
อืม
ใครทำให้เขาตาย โดยในการไต่สวนนี้ต้องแจ้งให้ทางญาติผู้ตายเนี่ยเขาทราบด้วย
ได้รับทราบ
เขาก็จะได้เข้ามาใน การไต่สวน
ครับ
นะครับโดยเขามีสิทธิ์
ญาติญาตินี่จะต้องเข้าไปอยู่ในกระบวนการตั้งแต่
เขาสามารถจะเข้ามาในกระบวนการไต่สวนได้แต่ต้นเลยนะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ อ๋อครับ
แล้วก็ถ้าญาติเขาไม่มีทนายเนี่ยศาลต้องตั้งทนายความให้ด้วยนะ
อ๋อฮะ
เพราะนั้นญาติเองเขาก็จะได้มาถามพยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้หรือก็อาจจะมีพยานหลักฐานต่างๆนำเสนอให้ศาลฟังด้วย
รับรู้รับทราบตั้งแต่ต้น ครับ อ๋อครับ
นะ พอเสร็จแล้วศาลก็จะ ทำรายงาน นะครับว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม
นะผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนตายอย่างผู้นี้นะ แล้วก็สำนวนก็ถูกส่งกลับไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปศาลท่านจะไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
ครับ
ในชั้นการไต่สวนชันสูตรพลิกศพเนี่ยเพียงให้รู้ข้อเท็จจริงแค่นี้
อืม บอกอาการของการตายการเสียชีวิต
ใช่เป็นใคร นะตายเพราะอะไรตายถูกถูกกระสุน
อ๋อ ฮะฮะ
ตายที่ไหนล่ะสถานที่
ครับ ครับ
นะที่สวนลุมพินีใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็
ราชดำริ
เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่
ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับรู้ไหมว่าใครทำให้ตาย
ครับ อืมครับ
นะตรงนี้พวกนี้ตรงนี้นะครับรู้ว่า เจ้าหน้าที่ผู้นี้ทำให้ตาย
ทีนี้เราสามารถสันนิษฐานหลังจากที่เรารวบรวมข้อชันสูตรต่างๆเนี่ยเราสามารถสันนิษฐานได้เพราะเนื่องจากว่ากระสุนเนี่ยเราอย่างที่ทราบนะฮะเป็น
ก็ระบุออกไป ครับ
เอ็ม สิบหก นะฮะก็คงจะมี
คือคือมันก็จะชัดเจนว่านะครับ
ครอบครองกัน
ถ้าเกิดมีหัวกระสุนเนี่ยฝังอยู่ก็ชัดเจนใช่ไหมครับว่าเป็นกระสุนประเภทไหน
อืม ครับ ครับ
หรือถ้าไม่มีหัวกระสุนฝังอยู่
ครับ
ดูจากความเร็วของกระสุนจากบาดแผลเนี่ยแพทย์ก็จะบอกได้
ครับ
ว่ากระสุนที่ยิง ผู้ตายเนี่ย
มาจากไหน
นะครับเป็นกระสุนประเภทใด
ครับทีนี้กระสุนเนี่ย
นะถ้าว่ากระสุนยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าเป็นกระสุนปืนสั้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะปืนสั้นเป็นปืน automatic นะขนาดเจ็ดมมเก้ามมสิบเอ็ดมม
อืม สามห้าเจ็ดห้า
นะคือถ้าเป็นปืนลูกโม่
ครับ
ใช่ไหมก็อย่างเช่น สามจุดสามห้า เจ็ดจุดสามแปด เนี่ย
ครับ
แพทย์จะบอกได้เลยว่ากระสุนเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจากกระสุนที่มาจากปืนไรเฟิล
ครับ
ซึ่งเป็นกระสุนความเร็วสูง
นั่นหมายถึงว่าในงานนี้มีด้วย
ดูแค่แผลเท่านั้นนะ
ก็สามารถสรุปได้เลย
มันก็บอกได้แล้วว่าแผลเนี่ยเกิดจาก
ทีนี้ ครับ
อาวุธประเภทไหนพอสมควร
ขออนุญาตนิดหนึ่งครับท่านพงศ์เทพแต่เท่าที่ฟังดูบอกว่าเราทางในหน่วยของของของทหารเนี่ยบอกว่า
ครับ
ใช้กระสุนยาง
ครับ
แต่ไม่มีบาดแผลที่ได้รับจากกระสุนยางนะฮะ
คือกระสุนทำให้ตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นกระสุนยางเนี่ยไม่ทำให้ตายอยู่แล้วนะครับอย่างมากที่สุดก็บาดเจ็บ
นะ บาดเจ็บนะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยก็จะเห็นว่าบาดแผลเนี่ยเกิดจากอะไรล่ะ
จะมีลักษณะอย่างไร
ใช่
นะกระสุนยางจะมีลักษณะแบบไหน
กระสุนยางเนี่ยมันมันไม่ทำให้ตายอยู่แล้วนะครับบาดเจ็บก็บาดเจ็บก็ไม่ได้มากมาย
แค่ถลอกนิดๆหน่อยๆครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผู้บาดเจ็บจากกระสุนยางเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่หรอก
ฟังดูแล้วฟังดูแล้วไม่เป็นข่าวนะฮะ
ไม่เป็นข่าวแน่แต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีกระสุนยางทำให้เสียชีวิตหรอกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ ครับไม่มีทางเลย
บุคคลเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าในรายงานการชันสูตรเนี่ยก็ต้องบอกครับว่ากระสุนที่ยิงเขาเนี่ย
ครับ
นะครับถึงแม้จะไม่มีหัวกระสุนอยู่เขาก็บอกได้ว่าเป็นกระสุนประเภทไหนเพราะบาดแผลเนี่ยมันจะเห็นครับ
ครับ แล้วก็มีปลอกกระสุนที่เก็บได้เยอะเหมือนกัน
บาดแผลมันจะเห็นครับว่า
ครับ
บาดแผลที่เข้าเนี่ยบอกได้เลยว่ากระสุนเนี่ยยิงจากปืนประเภทไหน
อืม
ความสำคัญถึงขนาดที่ทำให้คนที่เขาไม่เห็นด้วย
ฮะฮะ
นะครับ ยกตัวอย่างคนที่เขาอาจจะบอกว่ายังโต้แย้งคัดค้านนะครับเรื่องการปรองดอง
อืม
ผมไม่คิดว่าสองท่านเนี่ยจะมีความสำคัญที่ทำให้คนเขาโต้แย้งคัดค้านการปรองดอง
ครับ
นะยอม หันมาปรองดองไม่เห็นกับสองท่านนั่นหรอก
ท่านกำลังบอกว่าอาจ
เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกัน
อาจจะมีมากกว่านั้น
มันไม่น่าจะเกี่ยวกันผมถือว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
อย่างที่บอกครับว่าผู้เสียชีวิตเก้าสิบแปดคนนะครับบาดเจ็บ
ครับ อืม
สองพัน กว่า
ครับ
นะฮะ ใครก็ตามที่ไปทำให้คนเหล่านี้เสียชีวิต
ครับ
นะถ้าเป็นตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้ เขาต้องถูกดำเนินคดีอย่างตรงไปตรง
ครับ
แค่นั้นเองครับ
อืม
กระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างนั้นเอง
ครับอายุความในคดีนี้เนี่ยก็คือ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีนะฮะ
ยี่สิบปี
ก็คือหมายถึงว่าวันนี้ยังไม่สำเร็จก็ก็ต้องจนหมดอายุความ
ก็ยี่สิบปีเนี่ยยี่สิบปีเนี่ยครับพูดง่ายๆว่าสามารถจะถูกฟ้องคดีต่อศาลได้ภายในยี่สิบปีนับแต่
ครับ
วันที่เกิดการกระทำขึ้นมา
ฮะนะฮะก็ยังอยู่ใน ในช่วงที่เรายังค้นหาความจริงกันอยู่นะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราจะสะท้อนเรื่องราวความหวังของพี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะกลุ่มที่เข้าไปร่วมชุมนุมนะฮะบางคนอาจจะโดนลูกหลงนะครับ เหตุจูงใจเมื่อกี้เราพูดนะอาจจะเป็นเหตุจูงใจด้วยเงื่อนไขต่างๆแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ของภาวะฉุกเฉินก็ตามนะหลายคนอยากจะทราบว่าไอ้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยมัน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 มีขอบเขตหรือมันมีฮะเขาเรียกมีอำนาจในการที่จะกระทำการหนึ่งหนึ่งใดๆได้ขนาดไหนฮะท่าน
อย่างที่บอกครับว่ากฎหมาย
ครับ
ฉบับนี้นะครับก็ให้อำนาจนายกรัฐมนตรี ที่จะ มอบให้เจ้าพนักงานมีอำนาจทำการบางเรื่อง
ครับ
นะเช่นอาจจะห้ามบุคคล เดินทางออกนอกราชอาณาจักร
อืม
ใช่ไหมห้ามการขายสินค้าบางอย่างนะฮะ
ครับ
ให้เข้าไปตรวจค้นอะไรสารพัดชนิดแต่ไม่มีการมอบให้เจ้าพนักงานคนใดเนี่ยไปฆ่าผู้อื่น
อย่างเด็ดขาด
ไม่มี
ไม่มีนะฮะไม่มีนะฮะ
กฎหมายนี้ไม่ได้เขียนครับกฎหมายอื่นก็ไม่ได้เขียน
ครับ แต่ก็ฟังดูก็เป็นตัวเลขที่ มากมายนะแล้วก็ความสูญเสียความเจ็บปวดของพี่น้องชาวไทยนั้นก็สร้าง ความร้าวในสังคมไทยอย่างมากเลยความหวังแหละครับท่านครับ
แล้วผมผมจะ ขอเปรียบเทียบสองเรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับให้คุณ ให้ให้คุณผู้ชมทั้งหลายท่านได้ได้ดูเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์ที่หน้ารัฐสภา
ครับ
นะตอนที่มีการชุมนุมหน้ารัฐสภาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับส่วนอีกคนหนึ่งนั้นน่ะเสียชีวิตเพราะว่าเกิดจากระเบิดที่ตัวเอง นะครับพูดง่ายๆขนมาเองเลย
คนมาเองฮะ
นะฮะตรงนั้นเกิดในถนนหลังรัฐสภา
ครับ
ใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีก็คือขณะนั้นก็คือนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์
ครับ
แล้วก็รองนายกรัฐมนตรี รวมทั้ง อดีตผู้บัญชาการตำรวจ
ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
ครับ
ปปชไปชี้มูลนะ
อ่าฮะ
นะไปชี้มูลว่าท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับเหมือนกับว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นะว่าเอ๊ะ เห็นว่าใช้แก๊สน้ำตาอย่างนี้มีปัญหาทำไมไม่